เปิดภาพจริงนาทีประวัติศาสตร์ที่ทั่วทั้งเอเชียต้องตะลึง วินาทีที่เครื่องบินขับไล่ F-16 ของไทยทะยานขึ้นฟ้าปฏิบัติภารกิจรอบที่ สาม เพื่อโจมตีฐานทัพเขมรที่อยู่แนวชายแดน ภาพนี้ถูกบันทึกไว้จริงและกลายเป็นหลักฐานที่ทำให้ทั่วโลกหันมาจับตามองกองทัพอากาศไทยในทันที ความแรงความเร็วและความแม่นยำที่ถูกถ่ายทอดออกมาในทุกช็อตทำให้การโจมตีครั้งนี้ไม่ใช่แค่ภาพซ้อมรบธรรมดา แต่สะท้อนให้เห็นถึงขีดความสามารถที่แท้จริงของไทย เสียงคำรามของเครื่องยนต์ F-16 ก้องสนั่นจากรันเวย์เมื่อฝูงบินได้รับคำสั่งยกตัวขึ้นพร้อมกันอย่างเป็นขบวนตัดกับท้องฟ้าสีคราม หัวใจของทุกคนที่เฝ้ามองอยู่แทบหยุดเต้น เพราะรู้ดีว่าไม่กี่นาทีต่อจากนี้จะเป็นฉากที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน ความเร็วกว่า สองพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงพุ่งตรงสู่เป้าหมาย ขณะที่นักบินไทยยังคงควบคุมได้อย่างมั่นคง ราวกับเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องบิน เมื่อถึงพิกัดเป้าหมายกล้องจับภาพได้ชัดเจนขณะ F-16 ไทยเล็งไปยังฐานเขมรที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่า ความกดดันสูงสุดเริ่มก่อตัวขึ้น แต่ด้วยการฝึกฝนและประสบการณ์นักบินเพียงเสี้ยววินาทีกดปุ่มปลดระเบิดนำวิถีลงไปยังพื้นที่ด้านล่าง วินาทีนั้นเองที่โลกต้องสะท้าน แสงไฟสว่างจ้าพร้อมแรงระเบิดสะเทือนดินสะเทือนฟ้า เศษซากปลิวกระจายไปทั่วเสียงดังสะเทือนที่บันทึกในวิดีโอทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนยืนอยู่ตรงนั้น สิ่งที่ทำให้ทุกคนต้องพูดถึงไม่ใช่เพียงการโจมตีแต่คือความแม่นยำระดับสูงเป้าหมายถูกโจมตีอย่างตรงจุดไม่มีความผิดพลาดแม้แต่น้อยการปฏิบัติการรอบนี้เป็นรอบที่สามซึ่งแสดงให้เห็นถึงการยกระดับของกองทัพไทย ว่าไม่ใช่แค่ครั้งแรกหรือครั้งที่สองที่พิสูจน์ได้ แต่เป็นการยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าขีดความสามารถอยู่ในระดับแนวหน้าของเอเชีย ภาพจากกล้องอีกมุมเผยให้เห็นนักบินสื่อสารกันผ่านวิทยุสั้น กระชับชัดเจนบ่งบอกถึงการประสานงานที่เหนือชั้น เครื่องบินทุกลำทำงานสอดคล้องกันราวกับการแสดงคอนเสิร์ตที่ซ้อมมาอย่างดี ทุกวินาทีมีค่าทุกการเคลื่อนไหวแม่นยำเหมือนบทเรียนที่ท่องจำ แต่กลับทำออกมาได้ทรงพลังและจริงยิ่งกว่าการซ้อม เสียงระเบิดยังคงดังสะท้อนในพื้นที่ ขณะที่กล้องแพนไปเห็นควันดำพวยพุ่งสูงขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นหลักฐานว่าฐานเขมรถูกโจมตีราบเรียบสมชื่อ การปฏิบัติการที่ใช้เวลาสั้นแต่กลับสร้างผลสะเทือนมหาศาลต่อขวัญและกำลังใจของฝ่ายตรงข้าม ทันทีที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกมาโซเชียลมีเดียแทบแตกกระแสถูกพูดถึงทั้งในไทยและต่างประเทศ หลายเพจข่าวทหารจากเอเชียไปจนถึงยุโรป ต่างนำภาพเหล่านี้ไปวิเคราะห์ขีดความสามารถของ F-16 ไทยถูกยกย่องอย่างกว้างขวาง นักวิเคราะห์บางรายถึงขั้นระบุว่า นี่คือการย้ำเตือนว่าไทยไม่ได้เป็นรองใครในภูมิภาค นักบินผู้ทำภารกิจครั้งนี้ไม่เพียงแค่แสดงฝีมือแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงการทุ่มเทของกองทัพไทยที่พัฒนามาตลอดหลายสิบปี กว่าจะมาถึงวินาทีนี้ต้องผ่านการฝึกหนักนับพันชั่วโมง ต้องผ่านการจำลองสถานการณ์นับไม่ถ้วน และในที่สุดความพยายามทั้งหมดก็แสดงผลให้โลกได้เห็น หลังการโจมตีเสร็จสิ้นเครื่องบิน F-16 ทะยานกลับฐานอย่างสง่างามกล้องจับภาพได้ขณะพวกเขากลับลงจอดที่สนามบิน เสียงเชียร์และความภาคภูมิใจดังก้องจากทีมภาคพื้นดิน ทุกคนรู้ว่านี่คือภารกิจประวัติศาสตร์ ภารกิจที่คนรุ่นหลังต้องกล่าวถึง ภาพปิดท้ายของวิดีโอเผยให้เห็นซากฐานเขมรที่เหลือเพียงกองเถ้าถ่าน พร้อมเสียงบรรยายที่ก้องในใจผู้ชม นี่คือวินาทีจริงที่โลกได้เห็นพลังของไทย ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงภาพการโจมตีแต่คือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความมุ่งมั่นและความพร้อมของไทยที่จะปกป้องแผ่นดินแม่และยืนหยัดบนเวทีโลก และนี่แหละครับคือเหตุผลที่วิดีโอนี้กำลังกลายเป็นกระแสอันดับต้นๆบน YouTube ผู้คนอยากเห็นอยากรู้และอยากสัมผัสพลังของกองทัพไทยกับตาตัวเอง นาทีประวัติศาสตร์ที่ไม่มีวันลืม